สวัสดีค่ะ วันนี้เนเน่จะพามาซาฟารีที่ห้าง Central WestGate นะคะทุกคน วันนี้เนเน่มาดูสัตว์นะคะทุกคน บอกเลยว่าสัตว์เยอะมากๆเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะเจอสัตว์อะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ ภาษาอังกฤษวันละคำกับเนเน่ ostrich ostrich นกกระจอกเทศ ที่จะน่ารักก็ไม่น่ารัก จะน่ากลัวก็ไม่ได้น่ากลัว
ไม่เท่าเรา อ่านยังว่ามันคืออะไร
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ostrich เหรอ อ๋อ ผิด Great Rhea Greater Rhea นกเรีย
เนาะ
ฉันผู้เข้าใจผิดมาตลอดนะคะ
ไปดูอะไรต่อ
เอี่ยง เขาดูอะไรอ่ะ มาดูอันนี้ Griff แมวฟลอป้า โทษนะคะ
แมว
Caracal Caracal คาราคัน มันคือแมวที่ดุมากๆ
ไปดูนี่ดู
Let's go. นก Harris Hawk
เหยี่ยว
เหยี่ยว Harris Hawk อุ้ยจอกมันเรียกจอกปิ๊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 กจอกจอกคาปิบาร่าแคปิบาร่าคาปิบาร่า
ตัวอะไรคะ
Capybara.
ไป
Here, here.
นี่อะไร
Horse.
อะไร
Horse. แม่งูจริงจริงงูจริงจริง
ไปดูงู
ไปดูงูนี่ไง จับได้นะ หนูขอ นี่ไงอนาคอนดา ใหญ่ มาก
เนี่ยดูอะไรนะคะ
Snakes.
เนเน่ถ่ายรูปกับงูเหลือมไหม
No.
ไปบริจาคไปถ่ายรูปกับงูเหลือมไป
No, no.
ไปเลยดิ
ไม่เอา
พอดีพอดีคำเลยเนี่ย เออไปเนี่ย ไปไหมลูกไป มา
ไม่กล้า หนูแค่กล้า หนูไม่กล้าอุ้มเขา
เออลองจับดูดิ
ลองจับดูไหมเอาไหม
แม่ไปจับสิ
เอาลองไปดูตรงยืนตรงนี้ดิ เอาไหม
ไม่เอา
เอาไหม กล้ากลัวกลัว เอาจับมาจับที่เขาดูอ่ะ กล้าไหม
ทำไมอ่ะ
ตัวนี้น้องไข่เจียวตัวนี้น้องขนมเป็นจิกต่อครับ เขาเป็นงูดาราอยู่แล้ว
น่ากลัวมาก น่ากลัว
น่ากลัว
มีน้องไข่เจียว มีน้องไข่เจียว กำไงงูด้วยกำไรงูไม่เอานะคะ
ไม่ของหอป่ะ
ไม่เอาเขาบอกว่าไม่เอาอ่ะ ไปดูอย่างอื่นเถอะ ไม่เอานะ
ไดโนเสาร์ก็มี
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อีกัวน่า
เอาไปไปไปทางนู้นไปทางนู้น นี่เลยอีกัวน่า
อีกัวน่ากิ้งก่าอีกัวน่า
ไปดูอีกัวน่าหน่อย
น้องหลับอยู่ค่ะ
ไปดูไดโนเสาร์ไป ขึ้นกายตัวหน้า
หวาดระแวง น่ากลัวจัง
ตัวอะไรคะ
Dinosaurs ไดโนเสาร์
ไปเข้าไปดูไดโนเสาร์ อันนี้เข้าไปใกล้ๆไปจับ
What animal is this? This is a sheep. อุ้ย มันตาเลยอ่ะ
อ่ะ
กระต่าย rabbits กระต่าย rabbit มันให้อาหารได้นะ เธอมันให้อาหารได้พ่อมันให้อาหารได้
จะเอาอะไร จะป้อนอะไร ผสมกันได้
ขอให้อาหาร เอาให้อาหาร สองตัวเลยไม่นาย Eurasian eagle owl นกฮูกยักษ์ยูเรเซีย ตอนนี้น้องกำลัง sleeping อยู่นะคะ ตอนคืนนกฮูกจะลืมตา
หลับอยู่
อยากให้อาหารกระต่ายอ่ะ
ตอนนี้ให้อาหารกระต่ายไป
อยากให้อาหารกระต่าย
เจ๊เดี๋ยวมันจิกตา ให้อาหารกระต่าย
มาค่ะทุกคน
เอาไงลูก
เอิมอยากให้
3 ชุด50
อาหารกระต่าย
เอาไหนเอาไหน
แครอท
20 3ชุด50เอาชุดเดียวใช่ไหม
อันนี้ป้อนกระต่ายใช่ไหม
อันนี้ป้อนอะไร
กระต่าย
มาสั่งให้พี่เขา
ได้เลยครับ
อันนี้ป้อนอะไรป้อนกระต่ายป่ะ
ใช่ครับป้อนกระต่าย
มาไป
เฮ้ย ป๊อปมาโย หนูกลัวมันกระชาก เฮ้ยมาสิ ค่ะ เรากำลังจะให้อาหารกระต่ายมานี่เร็ว กินไหม
พูดด้วยเราติดไมค์อยู่พูดด้วย
กินไหมคะกินไหมคะมากินค่ะเร็วๆเยอะ โอ้ กินไวกว่าจระเข้อีก ให้ตัวนี้บ้างตัวนี้มันดูเหงาหงอยจริงจอย
ตัวนี้หิว
น่ารักจริงๆเลยแม่จะให้หนูตัวเดียวไม่ได้ กินไหมลูก อุ้ย เกิดสงครามอันยิ่งใหญ่นะคะ เกิดการ น้องกระต่ายเกิดการ running กันนะคะ
ตัวไหนนำเนี่ยตัวไหนนำเนี่ยตัวไหนนำเนี่ย
เอาเร็วให้เร็ว
มันกินได้หรือเปล่าอ่ะ พ่ออันนี้มันกินได้หรือเปล่า
ได้
กินได้ค่ะ
ถ้าเกิดมันไม่กินอ่ะ
ใส่ปากไว้สิแม่ใส่ปากไว้สิ
ทุกคนคะหมูแคะใช่ไหม อะไรหมูแคะน่ารักมากค่ะ น้องหมูตัวจิ๋วนะคะ น่ารักมากเลยค่ะบอกเลยอู้
ต่อไปนี่อะไร
นี่คือแพะ
นี่อะไรนี่อะไร
แสน scary นี่คือสิ่งใด นะคะ ที่น่ากลัวปานนี้ นะคะ
นี่อะไร
อันนี้คือ parrot นกแก้วใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่
ดูมาดู
อันนี้คือนกขาวนะคะ น้อง sleeping อยู่ คุกกี้คุกกี้
มาดูกรงนกไหม
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เข้าไปดูไหม
เข้าไปดูเปล่า
ดูข้างนอกได้ไหม
ได้ดูได้ข้างนอก
เนี่ยนกมันเกาะด้วยป่ะ
ไม่เอาหนูไม่อยากให้นกเกาะ
เปล่าดูนกไหม
หนูไม่อยากให้นกเกาะหนูจะดูข้างนอก ตัวนี้คืออะไรคะ ตัวนี้ชื่ออะไรคุกกี้คุกกี้
พี่เต้เดี๋ยวมันจิกตา
อ๋อยังน้อยไม่หมด Icalus Parrot อันนี้คือเพศเมียนะคะเพศเมียมี
นกแก้ว
อันนี้ เขาเป็นแฟนกันนี่เองแต่เขางอนกันนะคะเขาเลิกกัน นี่คือนกอีหยัง
นกลูกลืมตานกลูก
โอ้หนูลืมตาครั้งแรกเหรอลูก โอ้ว้าว นกฮูกลืมตาครั้งแรก โอ้ทุกคน แม่โซนนี้ ว้าวแฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์นะคะทุกคนมันต้องมีกรงล้ออย่างที่คิดเนอะ น่ารัก
เอาพูดดิไม่ที่เราอ่ะ
น่ารักนะคะทุกคนดูแฮมสเตอร์โอ้หลอนน่าหลอนนะทุกคน ให้น่ารักมากคุยน้องก็เป็นกลุ่มเลยสิก็แอบ so cute อยู่เหมือนกันนะคะ มันน่ารักอ่ะ
น่ารักไหม
แต่ถ้าเกิดไปเลี้ยงก็ไม่ไหวเร็วเกินจับไม่ทันถ้าเกิดออกกรงอ่ะ อุ้ยน้องยืน ยืนสิ นี่น้องยืน
กุ้งจริงนะเนี่ย เกมตกกุ้งเนี่ยมหาสนุกตกกุ้งไม่ได้กุ้งนะจ๊ะ4 นาที4 บาทถึง6ตัว
คลิปนี้เนเน่สนุกกับซาฟารีมากเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง playney ด้วยนะคะ บ๊ายบาย